เพื่อนโหลดปุ๊บ ผูกโค้ดเรียบร้อย นะเพราะว่าการเปิดร้านมันจะมีโค้ด ทีนี้เพื่อนอยากกินคุณก็บอกเพื่อนเอ้ยมันก็ไปสั่งในแอปสิเพื่อนกดสั่ง โอนตังไปที่แอป นะเงิน จะวิ่งเข้ามาที่ Droprich Droprich ก็จะเช็คว่าเงินนี้มาจากไหน แล้วก็จะจ่ายเข้าไปใน ID คุณ Droprich ก็จะส่งสินค้า ไปยังลูกค้าให้คุณ เข้าใจไหม เพื่อนกดซื้อ สินค้าถูกส่งไปให้เพื่อน เงินเด้งมาที่ ID คุณ เข้าใจและก็นำส่งภาษี เรียบร้อย เห็นอย่างว่าเพื่อนมาช็อปกับคุณคุณได้ 25% โดยคุณไม่จำเป็นต้องสต็อก สินค้าทั้งหมดอยู่ในแอปทั้งหมด กำไร 25% ทางแอป นะโอเคมีใครเข้าใจบ้าง เราเปิดสาขาแรก นะเราจะได้ส่วนลด 25% นะโอเคเราเปิดสาขาเราได้ 25% เขาเรียก ID PN สาขาแรกคือสาขา PN จดลงไป นะสาขาแรกคือ PN นะเปิดร้านปุ๊บจากลูกค้าเราจะเปลี่ยนมาเป็น PN นะ PN เนี่ยจะได้รับกำไรชิ้นละประมาณ300 บาท เกือบทั้งแอป นะโอเคไหมจ๊ะเกือบทั้งแอปเพราะฉะนั้น ลองจินตนาการลองคุณเคยเห็นไหมเคยเห็นนี่ไหม คุณเคยไปตามอำเภอต่าง คุณเคยเห็นขายตรงไหมแล้วมันก็จะมีแบรนด์กิฟฟารีนแอมเบที่อยู่ตามเลยนะ ตามอำเภอต่างๆเห็นไหมแล้วเวลาจะซื้อของเราจะต้องเดินไปซื้อถูกปะ นึกภาพกัน Droprich ก็เช่นเดียวกันแต่มันอยู่ในมือถือไง แต่คุณเดินเอาไปทุกที่เลย เข้าใจไหม เข้าใจไหมเหมือนคุณมี สินค้า500,000 ชิ้นแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ติดตัวไปด้วยตลอด เจอใครโหลดซื้อเจอใครโหลดซื้อไม่ต้องไปที่หับแสดงว่าคุณสามารถพก ร้านค้าออนไลน์ไปได้ทุกที่ สินค้า500,000 ชิ้นอยู่ในมือคุณน่ะ สินค้า500,000 ชิ้นอยู่ในมือคุณน่ะ เพื่อนสงสัยทำไมหน้าขาวขึ้นเฮ้ยโหลดปุ๊บซื้อปัง แม่ถามว่าทำไมผอมลงโหลดปุ๊บซื้อเลยแม่ เข้าใจเพื่อนบอกทำไมมึงรวยจังเฮ้ยโหลดปุ๊บซื้อเลย ไปด้วยทุกที่เลย เข้าใจยัง และสมมติถ้าเราจะต้องสมัยก่อนถ้าเราจะต้องลงทุนเองอ่ะโอ้โหของพันชิ้นไปกองอยู่บ้านมันก็เครียดแล้วถูกไหมเครียดแล้วต้องมานั่งทำเอง ปั้นเองขายโอ้ยยาก เพราะฉะนั้นคุณมีแค่มือถือ คุณมีระบบธุรกิจติดตัวไปด้วยทุกที่คุณแค่มีแอป Droprich เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจกระบวนการมันก่อนนะ ทีนี้ Droprich บอกว่า นะ คุณเปิดร้านครั้งแรกนะเปิดร้านครั้งแรก นะ Droprich บอกว่าถ้ามีคน มาเปิดร้านกับคุณเนี่ย มาช่วยคุณทำธุรกิจครบ30สาขาเมื่อไหร่ นะ นึกภาพตามนะ เราเปิดแรกนับเรานะถ้ามีคนมาเปิดร้านกับคุณครบ30 PN เมื่อไหร่30สาขาเมื่อไหร่ คุณ จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสาขากลางและได้รับกำไรมากขึ้น ตอนแรกคุณได้ชิ้นละ300ใช่ไหม โอเคถ้ามีคนมาเปิดร้านกับคุณครบ30เมื่อไหร่ คุณจะได้ชิ้นละ600บาท นะ ยกตัวอย่างเช่นมีคนมาเปิดร้านกับเราครบ30ร้านเราจะเปลี่ยนไปเป็นสาขากลาง